หลายคนไปทำงานห่างบ้าน ไปกรุงเทพกรุงไทย มีหน้าที่การงานดี หรูหรา กลับมามีเงินมาสร้างบ้านหลังใหญ่ รถคันโก้ ถูกชื่นชม ในทางกลับกัน บักผู้บ่าวไทบ้าน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่นำท่งนำท่า ถูกมองจากคนอื่นว่า ตกงาน บ่มีหลักแหล่ง บ่มีตำแหน่งเท่ๆ แต่ฮู้บ่ว่า คนพวกนี้เขาฮักถิ่นฐานบ้านเกิดคือกัน ฮักอีพ่ออีแม่ บ่ได้ต่างกัน เพียงแต่ว่าความสำเร็จของคนเฮาอะ มันบ่ท่อกันครับ ซุคนมีความฝัน ความหวังเบิดซุคน หลายคนไปทำงานห่างบ้าน ไปกรุงเทพกรุงไทย มีหน้าที่การงานดี หรูหรา กลับมามีเงินมาสร้างบ้านหลังใหญ่